สะคุดยางนี่เจอแต่ไฮเก่าโครงกระดูกนั่นนี่เก็บมาไว้เต็มอยู่ตัว
อ่ะอันนี้คือคือไอ้เรื่องเรื่องเรื่องจริงๆเลยป่ะครับ
ไฮเก่าเรียกสิพา ยกเอาเดี๋ยวนี้แล้วว่านี่เรื่องจริงเลยนี่สิพาไปทายเอานี่
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บ่หลวงตาบ่ฝันหลวงตาเอาจริงเลย
ขึ้นจะลอตเตอรี่เนาะ
โอ้ยลอตเตอรี่ระบาดหลาย
<laughs>
มันเป็นโควิดระบาดแล้ว
ถ้ากันดวงเอามีมันต้องมานำกดเฮา สาตัวนี้
แต่ไอ้ที่ว่า คนเห็นหน้าเราคนพ่อนะครับ
อันนี้ มันเป็นปราสาทเก่า แบบว่ากันขุดสระขุดหยางหมอเก่ากระดูกเก่ามันจะอยู่นี่ มาพ่อแต่กระดูกเก่าๆนะแต่ว่ามันส่วนมากมันจะเป็น มันเป็นออกจากปราสาทตัวนั้นแล้วก็มาเป็นอยู่ตัวนี้มันพื้นที่เดียวกัน กับปราสาทเก่ากระดูกเก่ากระดูกเก่าคนเอาไปไว้แล้วเหลือแต่พวกแหวนพวกกำไล พวกนี้มันเก็บได้อยู่มอง ข้างๆสระนั่นแหละสระหน้าตัวนี้เลย แต่หลวงตาคิดเบิ่งว่านั่งๆเบิ่งไปนี่ต้องใช้ที่เป็นปราสาทตัวบุญเป็นปราสาทของเพิ่นสิอยู่ เพิ่นสิอยู่ในรอยเท้าของเพิ่นเพิ่นสิบริวารของเขานี่สิอยู่ในวัดนี่
ที่ว่าร้อย หลักๆนี่ร้อยเท้านี่หลวงตาคิดว่าเป็นร้อยร้อยเท้าผู้ใดครับ
รอยเท้า ช่างบนทันหูคือกันเลยแต่ว่ามันสิมาเชื่อมโยงกันกับปราสาทผมปูนเลยรอยเท้าตัวนี้นะ มันจะมีเขาศาลาปราสาทผมปูนแล้วก็วัดตัวนี้มันจะมีบริวารเดียวกันเพราะพื้นที่ของสุรินทร์นี่มันจะมีอยู่ ปราสาทผมปูนแล้วก็ปราสาทไอ้ตะเมียง แต่ตะเมียงอยู่ปุ่นล่ะทางเขตบุรีรัมย์ปุ่นล่ะแต่มันมามาสายของเขมรเลย ตัวนี้เพราะว่าพระองค์นี้มันก็เชื่อเขมร ถ้าเคยไปนอนอยู่เบื้องนี่นอนบ่ได้วัดตัวนี้ มันฮอดมันทน แต่ก็แม่นเลย แต่มาเบิ่งนี่
แต่ว่ารอยเท้านี่บ่แม่นของพระพุทธเจ้า
บ่แม่นเนาะ
แม่น
มัน ข้างซ้ายที่เดียวก็พอดอกข้างขวานี่โอ้ข้างนี้ข้างขวา ข้างซ้ายมันสิก้าวขาไปออกโวยๆไปทางพุ่นล่ะ เดี๋ยวก็เห็นจากบนใดบนหนึ่งอะไร กันมีสายมีครัวนี่ก็ดีดี
แต่ของพระพุทธเจ้านี่สิใหญ่เลยมั้งครับเนาะ
ใหญ่ยาว
ใหญ่เลยเป็นเมตรเลย
มันมันเลิกกลัวตัว
อ๋อครับ
มันจะเลิกมันจะเป็นโปรตีนมันจะเลิก เขาเลิกกลัว พุทธเจ้านี่มันจะเป็นแหวนกลาง คือดวงอาทิตย์นี่หลังมันจะอยู่กลาง กลางฝ่าเท้า ของพระพุทธเจ้า
แต่แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นของบุคคลมีบารมี
แม่น
อาจจะมี
คนเขาลงจากบัลลังก์บัลยางไปมันจะเป็นลงจากบัลลังก์เขาก็ย่างเหยียบออกไปสิ
ศักดิ์สิทธิ์ อ๋อครับ
เป็นที่ระลึกไว้
แต่ว่าที่เนี่ยคืออาจสิพัวพันกับปราสาทภูมิโปน
แม่น ตาคิดว่าฉันนะเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นมีแต่โครงกระดูก ขุด สะขุดยาวนี่เจอแต่ไห้เก่าโครงกระดูกนั่นนี่เก็บมาไว้เต็มอยู่ตัว
อ่ะอันนี้คือคือไอ้เรื่องเรื่องเรื่องจริงๆเลยป่ะครับ
ไห้เก่าเดี๋ยวสิพา ยกเอาเดี๋ยวนี้แหละว่านี่เรื่องจริงเลยนี่สิพาไปทายเอานี่
อ๋อ บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บ่หลวงตาบ่ฝันหลวงตาเอาจริงเลย เดี๋ยวสิพาไปทายเอาดอกไห้เก่าโบราณ พวกไห้เก่าพวกกระดูกเก่าพวกไอ้ เศษ วัดนี่ละเดี๋ยวกลับมาแต่จุดธูปก่อนอ้อนวอนเขาก่อนแป๊บนึง ก็แวะเข้าไปแล้วก็ ถ่าย มัน มันมีไหเก่ากระดูกเก่าโอ้กระดูกยาวเลยใหญ่ เดี๋ยวเพิ่นเอาไปไว้หม้องอื่นเลยล่ะ ไปลองลองจุดธูปจุดออกในเทียงเพิ่นที่ไปจุดอยู่หม้อง เข้าไปในป่าน้อยเดียว ถ่ายไปเรื่อยๆไปไอ้ ลองมึงตัวนี้ คือโค้ง แต่ว่ากระสายหลวงปู่คือกันเนี่ย ทอมหลวงปู่ก็คืออยู่คือกันกระทอมตัวนี้
แต่ว่า ไปขอเราในตัวเดียวกันกับพ่อแห้งนะครับเนาะ
ก็เพราะนั่นล่ะนี่ยังยังยังอยากให้มาเบิ่งนี่ยังมาลองเบิ่งกันมันนี่ มันเข้าพรรษาแล้วอยากทุ่มสุดท้ายนะ อยากให้โยม ฮู้เลยว่ามันเป็นจังได ที่ไปที่มาของหลวงตา จังไดมันจะงูมองนี้ยัง
งวดก่อนงวดก่อนบ่ได้มานะ
นี่งดมองเข้าไปนี่ งดเราบ่อยากให้เข้าบ่ทันเข้า มันบ่ทันได้ หนักบ่ทันพ่อ
บางเทื่อแต่ละหมองนี่
นี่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 ในนอนอยู่ล่ะ
อ๋อ
เป็นภาษาเก่าเด้ อ๋อ สร้างแล้วละสร้างวัดได้สองปีนี่ล่ะเป็นลูกคน คนดอยคนรุ่นหลอก อยากให้มาอยู่น้ำคักเลยนี่แต่บ่มา สัตว์เก่ามัน แล้วมันสิอยู่เชื่อมกันเนาะมันนี่เขตนี่ก็นี่เชื่อมกันตรงหน้าตรงนี้ พุทธเจอที่ไฮเก่าเลยในสระ เอาไปตั้งไว้หลายดอกอยู่เนาะหลายอันอยู่ เขตสังขะสังขะอันนั้นมีแต่เมืองสังขะก็มีเมืองเขมรนี่นะ สังขะภูขัน ที่เขตนั่นเป็นแดนต่อแดนตัว เขตทางรถไฟเขตเขา วันนี้เขาก็ย้ายมามาเป็นพนมดงรักเขตเขมรกับเขตไทยบัดนี้เอาเห็นว่ามันย้ำมาเรื่อยๆเอาภูเขาเป็นเขต
บ่แม่นแถวๆนี้ก็เป็นลูกหลานเขมรน่ะ
แม่นเชื่อเขมรทั้งนั้น ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้นี่ก็ดีสิมันก็เห็นสมบัติสุดขับค่าหลาย ยังว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองรวยแต่ว่ามันเฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดเดินทางตรงก็ได้ผู้ใดเดินทางคดก็ไปสั่นละ คนเขาไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาก็ขุดได้สมบัติเก่า ของเก่าของโบราณโบราณ เอาไปไว้ในเฮือนเอาไว้บ่ได้ก็
เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
สาย นี่ก็ไปเขาสลาแล้วรถงามๆนี่คือ นั่นห้าห้า
เออ หกห้า
พูดแนวเห็นเขาสลาขึ้นไปบ่
บ่ครับ
พูดนี่แนวเห็นพระขาวๆพูดแนวตรงขึ้นเขาไปเลยตีเขาสลา โอ้หมองเที่ยวดีได้ สุดยอดเลย เดี๋ยวมื้อใดว่างดอกมาสิพาขึ้นอยู่ดอกจักมือ เดี๋ยว เป็น เป็นของพระเจ้าแผ่นดินนะเขาสร้าง หลวงพ่อเยื่อนนะเป็นคนควบคุมอยู่เขตนี้ เขาสลาเขาได้ได้ไปเลยโอ้สุดยอด
มื้อ
หรือสิ
มื้อนี้หลวงตานั่งรถคันนี้ก็นั่งไว้แล้วนี่
อ่า
นั่งไว้แล้วเหยียบไว้แล้ว
เหยียบไปแล้วห้าหก
<laughs>
ห้าหกหกห้าห้านี่
งวดที่แล้ว ยังบ่มา งวดนี้นั่งอีกรอบนึง
ออกจากหันไปเขาสลาก่อนเพราะจะเข่าหรือยานมันขึ้นบนไปเที่ยวอะไรมันขับ มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะ เขาสลาสูงแน่มาพี่เห็นหมดที่นี่ ลุดไปในหูพญานาคเลยตียางไปเรื่อยๆจนหอดมอง อ่อนวอนจุดธูปก็ได้พระปราสาทพระใหญ่
อ๋อมันเป็นถ้ำคือกันบ่คะ
มีมีสับมีหูมีงูมีเดี๋ยวไปก็ได้มื้อนี้มันบ่ทันคำปานใด
อืม
จะพาไปเดี๋ยวเบิ่งแล้วจะกลับมายังไปเข้าไป จุดธูปในกระดูก ไปแป๊บเดียว เทินมาเลยก็เกิดกบนามาผู้เดียวก็จะได้ขึ้นไปเบิ่ง
ไปขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาอยู่แต่ว่าเขาบ่ให้ขึ้นดอกคันรถไม่ให้ขึ้นได้อยู่ มันใส่เกียร์สโลว์เกียร์ยังมีนะเขาให้ขึ้นแต่ว่าคันเกียร์ธรรมดาบ่ให้ขึ้นดอกให้ย่างเอา เขาทำย่างไปเรื่อยๆรถที่ขึ้นได้อยู่ ต้องถามเบิ่งว่ารถแล่นขึ้นเขาเกียร์ใดถามได้นะ
ทางคือไอ้ทางไปสองสงาม
ว่าอันนั้นมันขึ้นคอยได้นะ
อันนี้แห้งหนักกว่าอีก
นะ ไปขึ้นไปได้แล้วเสมอได้บัด หลังเขา งาม ก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ขึ้นจะโดนตะหลีเนอะ
โอ้ยลอตเตอรี่ระบาดหลาย ระบาดหลาย
มันเป็นโควิดระบาดลอต
แต่คันดวงเฮามีมันต้องมานำกดเฮา เอาอีเด้
ลอตเตอรี่ระบาด
อืม ระบาดแฮง
เดี๋ยวนี้นะครับนะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวดีเลย
แม่นบอก
เออ
ห้าหก
เหมือนเดชเหลียวตามมาเลย
ลอตเตอรี่
เออ
หลวงตาว่า
เหมือนจะว่าหาหกวะ มีบ่หาหก เขาเขามีอย่างบอสถึง
ยักษ์บ่ฮู้จัก
อันนี้หลวงตาเรากำลังพา พามาครับบ่องที่เคยมาแต่ สองงวดที่แล้วคิดว่าบ่องรอพระใหญ่ครับ มางวดก่อนจุดธูปได้สองหกครับเลขออกสองเก่า นี่แหละครับบ่องนี้แหละครับ งวดนี้หลวงตาเราสิพามาเกี่ยวกับ เจ้าหญิงศรีจันทรา
เลขหน้าก็ออกนี้
เลขหน้าก็ออกศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม เลขล่างออกสองเก่าครับงวดนั้น งวดนี้ได้สิมาเบิ่งต่อครับ ห้าหกหนึ่ง ทะเบียนรถหลีอยู่ในป่า
เอองามเลยมองไปเริ่มปั่น นี่พญานาค เรียกรู้เอาป่ามาคุยกัน มันเฮ็ดบ่เป็นมึงนี่ ภาษา ตัวหนังสือบ่นี่ครับเขียนก่อนคนเขียนซื้อบ่เป็น
ขลังดีครับสิ
ขังลีที่ละขังลี ทางธรรมชาติ จอดมันคือจอด เขาไปหันเลยหัวดุดหันละรถนี้มันรถลูกค้า มาแล้วนะ เอาตัวเด็ดๆเลย
ครับผมพอแล้วครับเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่แล้วก็ลองขอเสี่ยงโชคครับผม มื้อนี้หลวงตานั่งรถคันนี้ก็นั่งไว้แล้วนี่
อ่า
นั่งไว้แล้วเหยียบไว้แล้ว
เหยียบไปแล้วห้าหก ห้าหกหกห้าห้านี่ นี่ก็ไปเขาสลาแล้วรถงามๆจริงๆนั่นห้าห้า
เออหกหนึ่งห้า งาม
ห้าหก
เหมือนเดชเหลียวตามมาเลย
ลอตเตอรี่
เออ
หลวงตาว่า
หลวงตาว่าหาหกว่ะ